สำหรับใครที่กำลังลังเลสงสัย ไม่แน่ใจว่าจะลาออกจากงานดีหรือไม่ และไม่ว่าสาเหตุของการอยากลาออกจะมาจากอะไร เมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะได้คำตอบที่ทำให้สามารถตัดสินใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะณษราสร้างสรรค์ปัญญาที่มีวิธีการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าเรายังไม่มีความชัดเจนในการที่ตัดสินใจทำอะไร ดังนั้นเรามาหาความชัดเจนเพื่อทำให้เราสามารถตัดสินใจกันดีกว่านะคะ ลองนึกดูนะคะ ถ้าเราลาออกจากงานประจำแล้วได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม เงินเดือนมากขึ้นกว่าเดิม สวัสดิการดีกว่าเดิม และก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีกว่าเดิม แล้วก็คงตัดสินใจได้ไม่ยาก แต่ถ้าเราลาออกแล้ว เรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไร จะได้อะไรใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราลังเลสงสัย มิหนำซ้ำการลาออกของเราเนี่ยทำให้เราสูญเสียรายได้ประจำ ถึงแม้งานที่เราทำอยู่ อาจจะมีจุดที่เราไม่ชอบบ้าง อาจจะเบื่อเพื่อนเบื่องานเบื่อหัวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่โดยรวมแล้วมันก็ยังตอบโจทย์อะไรบางอย่างให้เรา นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้เราลังเลสงสัย ไม่รู้ว่าจะลาออกจากงานดีหรือไม่ ลองคิดไปพร้อมๆกันนะคะ สมมติว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง และเรารู้เลยว่าออกจากบ้านหลังนี้ไป เราจะเจอบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมที่ดีกว่าเดิม มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่ดีกว่าเดิมหมด เราก็คงไม่ลังเลสงสัยที่จะออกจากบ้านหลังนี้ไปสู่บ้านใหม่ มันก็เหมือนกับตอนที่ยกตัวอย่างสักครู่นะคะว่าถ้าเรารู้เลยว่าถ้าเราออกจากงานนี้แล้วเราจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม เราก็คงเลือกที่จะไปงานใหม่ได้ไม่ยากเลย แต่ทีนี้ถ้าเราอยู่ในบ้านหลังนึง แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วอ่ะจะไปเจอบ้านหลังใหม่เมื่อไหร่ แล้วบ้านหลังใหม่ที่เจอเนี่ยจะเป็นอย่างไร มันก็คงทำให้เราลังเลสงสัยว่าจะออกจากดีไหม ถึงแม้ว่าบ้านปัจจุบันเราอาจจะมีรอยร้าวรอยรั่ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้บ้านหลังใหม่ที่เราจะเจอเนี่ย มันจะมีรอยร้าวรอยรั่วมากกว่าหรือเปล่า และไอ้บ้านหลังใหม่ที่เราจะเจอเนี่ย มันอีกยาวไกลขนาดไหนที่เราจะเจอ เพราะอย่าลืมนะคะ ถ้าเราออกจากบ้านมาแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีที่กันฝนกันแดด ในระหว่างเส้นทางที่เรารอเจอบ้านหลังใหม่เนี่ย ถ้ามันมีฝนตกแดดออกขึ้นมา เราก็จะทำยังไงคะ ถ้าเราไม่แข็งแรงมากพอเราจะเจ็บป่วยและไม่สบายไป ซึ่งอย่างที่บอกนะเรายังไม่รู้ว่ายาวนานขนาดไหน สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเปรียบเหมือนกับว่าการที่เราทำงานปัจจุบันอยู่ค่ะ อย่างน้อยเรายังมีรายได้ แต่ถ้าเราออกมาแล้วเราจะไม่มีรายได้นะคะ แล้วเราจะสามารถอยู่ได้อย่างไม่มีรายได้อีกยาวนานขนาดไหน มันก็เหมือนกับว่าถ้าเราแข็งแรงขนาดไหนยาวนานไหม ถ้าเรามั่นใจเลยว่าเราแข็งแรงยาวนานพอ เราก็อาจจะไม่ต้องกังวลค่ะ ก็ลาออกจากงานเลย แล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปเสี่ยงตายเอาดาบหน้าเลยว่าจะเจอบ้านหลังใหม่เมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า เราไม่อยากเสี่ยง เราเลือกที่จะอยู่บ้านหลังนี้แหละ อย่างน้อยก็มีที่กันแดดกันฝน มีรอยรั่วรอยร้าว นั่นก็คือความเบื่อเพื่อนร่วมงานเบื่องานเบื่อหัวหน้าหรือเบื่ออะไรก็แล้วแต่ก็ยังดีกว่า เราก็มาหาวิธีปรับเปลี่ยนสิคะว่าเราจะซ่อมแซมรอยร้าวรอยรั่วได้อย่างไร นี่วิธีซ่อมแซมรอยร้าวรอยรั่วก็อาจจะถ้าเกิดเบื่องานเป็นไปได้ไหมคะ ว่าเราจะคุยกับหัวหน้าเปลี่ยนรูปแบบการทำงานที่ทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้น หรือขอย้ายงานที่มันตรงกับ ความสามารถที่เรามีอยู่ ถ้ามันไม่ได้อย่างนั้นแล้วเราอาจจะมานั่งดูให้เราจะมีรูปแบบอื่นๆในการทำงานได้อีกไหมหรือจะใช้เวลานอกงานค่ะทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสนุกทำให้ชีวิตมันมีชีวิตชีวามากขึ้นมากกว่าการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วอะงานพวกนี้ค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรถาวรนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นในตลอดเวลากับงานที่เราทำเราก็อาจจะต้องแค่ว่ารอเวลาว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงของงานของเราเมื่อไหร่แต่ถ้ามันเป็นการเรื่องเบื่อหัวหน้าเบื่อเพื่อนร่วมงานอันนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนเราก็อาจจะต้องไปเรียนรู้วิธีชนะใจมิตรในที่ทำงานชนะคนอื่นๆในที่ทำงานว่าจะทำไงให้เข้ากันกับเขาได้ดีให้เขารู้สึกดีกับเรา ซึ่งถ้าเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยเราต้องดูก่อนนะว่าไอ้เบื่อเพื่อนร่วมงานหรือเบื่อหัวหน้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรถ้าเกิดจากว่าเราก็รู้สึกไม่ดีกับเขาด้วยเราก็ลองมาปรับใจตัวเองค่ะว่าเราจะสร้างความรู้สึกดีกับเขาได้อย่างไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะคะว่า งานของเราเนี่ยมันสำคัญที่สุดเลยสิ่งอื่นๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งผลพ่วงพลอยได้ว่าถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยงานที่เราทำมันก็ให้รายได้ที่จะเลี้ยงชีวิตเรานะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเรายังมีคนในครอบครัวที่ต้องดูแลด้วยมันก็ยิ่งสำคัญกับเรามากๆเลยเราก็มาเรียนรู้ค่ะวิธีที่จะพัฒนาตัวเองให้เข้ากับใครๆได้ดี ก็หลายอย่างนะคะบางคนก็จะใช้วิธีง่ายๆเลยค่ะแก้ที่ตัวเราว่าจะคิดดีพูดดีทำดีกระแสแห่งความดีของเราก็จะแผ่กระจายไปทำให้คนเขารับรู้ได้หรืออย่างน้อยๆค่ะแล้วก็ใช้วิธีไปสวดมนต์ทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้คนเหล่านั้นซึ่งมันก็จะมีกระแสความเมตตาส่งไปถึงเขาทำให้เขาเปลี่ยนจากความรู้สึกไม่ดีกับเราเป็นความรู้สึกที่ดีได้อันนี้ก็คือแนวทางนะคะที่เราจะซ่อมแซมบ้านของเราที่มีรอยร้าวรอยรั่วจนกว่าเราจะเจอบ้านใหม่ที่มั่นใจได้เลยว่าออกจากบ้านหลังปัจจุบันแล้วไปสู่บ้านใหม่ที่ดีกว่าเดิมไม่ต้องรอยาวไกลในการเดินทางนะคะเพราะว่าไม่งั้นระหว่างทางอาจจะโดนแดดโดนฝนได้อย่างที่บอกมาถึงตอนนี้แล้วคุณก็พอจะมีแนวทางแล้วใช่ไหมคะว่าคุณจะลาออกจากงานดีหรือไม่เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่รู้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองดูที่ความแข็งแรงของคุณค่ะว่าแข็งแรงขนาดไหนแต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็รับมือกับงานเก่าไปและหาวิธีที่จะปรับเปลี่ยนวิธีที่ทำให้เราซ่อมรอยร้าวรอยรั่วตามที่บอกมาและไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ขอให้คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุดตามมาค่ะ